นี่ส้มตำซื้อมาจากร้านค้า
อู้อร่อยหรือเปล่า
ข้าวเหนียว
ผัก
กระถิน
กระถิน
เกษตร
ผักกระเฉด
อืม
ผักกระถิน
นั่นนี่ก็คือปลานิล
ปลาที่เราได้มาในวันนี
เราก็จะมา
้
ออม ปลานิลใส่ผักขะแยง
นะครับเราไปดูไหนเปิดหม้อให้ดูหน่อยว่าได้เท่าไหร่แล้ว
น้ำยังไม่เดือด
ว้าวตอนต่อไป
เอาปลาลงนะครับทิ้งลงมาเลย เป็นอะไรน้ำว่า อ่าปลานิลไป ไปอะไรไปไปทอดแหได้
นะครับ
อืม
นะครับไม่ต้องคนนะครับเดี๋ยวข้าวนะคะนะคะนะคะ นี่ดูไฟ ลุงโน้ตเปิดไฟแรงจัง
เออมันจะได้เดือด
เออเดือดเร็วๆลุงโน้ตเป็นคนใจร้อนวัยรุ่นใจร้อน นี่คือผักที่เราจะใส่ผักอะไรอะลุงโน้ต
ขยง
ผักขะแยง
ขยง
ขะแยงนะครับผัก ผักขะแยง
ขยงเออขยง
นี่
เดี๋ยว เดี๋ยวไป
หน้าตามันเป็นแบบไหนดูหน่อย นี่โอ้โหกลิ่น
กินเป็นยังไงเหม็นหอม
มันคล้ายๆกับกลิ่นอาหารแขก
อาหารแขกที่นี่อาหาร มันมันจะเหี่ยวแล้วเราต้องจัดการให้มันหมดเลย
ใช่ นี่นะครับหน้าตา
หั่นใส่ให้หมด
น้อย
นี่ไปถ่าย
เฮง ขอดูหน้าหน่อย ขอดูหน้าหน่อยนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเฉื่อ โอ๊ยโอ้ โชว์สื่อหน่อยเอออย่างนั้นแหละอ่าอย่างนั้นแหละน่ารักมากมากเลย
เรียบร้อย
น่ารักไหม เจ๊หน้าแบบหน้า
ทีนี้เราก็จะมาใส่ผัก
อันไหนไหนไหน
หยุมใส่เลยครับหยุม
หยุม หยุมใช้คำว่าหยุมได้เลย
นี่ เออหยุม แล้วก็ หยุมใส่
โอ้ยเสียงหัวเราะ เป็นตะยาน
อ๋อทีนี้ก็ปิดฝา
ว้าว
ปิด
มันช่างล้นหลามเสียจริงโอ๊ยตายที่จับก็มีไม่จับโอ๊ยคนอะไร
ฝาเอ๊ะ
ใช่ไหม ใช่ไหมลูก ไม่รู้ครับโอ๊ย ไม่รู้เรื่องเลยนี่หน้าตา ฝีมือลุงโน้ตไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าเราก็ต้องลองชิมดูนะครับ ดูสิ ปลาโอ๊ยร้อนร้อนร้อน เรามารอดูตอนตักเสร็จกันเลยไปกินส้มตำกัน
แกะ แกะใส่ถ้วยก่อนค่อยโชว์
แกะใส่ จานไม่ใช่ถ้วย
ใส่ถ้วย
ใส่จาน
ถ้วย
จาน มันคือจาน
อ๋อนี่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 
ต้มปลาต้มปลา
มันไกลมากตรงนั้น
มันไกล ได้แล้วสวยงาม
อ๋อลื่นเลยทีนี้มือ
อ่ะ
ลื่นเลย
ลื่นมากเลยเออเนี่ย มาอีกนิดนึงมันไม่เห็นส้มตำ
อืม
ทำไมไม่เอาช้อนส้อมมากินส้มตำด้วยล่ะ
เขาใช้ช้อนส้อมอะไรนี่ไง นี่
มาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย
อืม อืม
สีน่าจะเผ็ดมากเลยอ่ะ
ส้มตำส้มตำ เขาใช้พริกแห้ง
อ๋อมันเลยหน้ามันเลยสี
อันนี้ปลา โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่นี่นี่ อ่อมปลานิล
หนึ่งสองสาม
ถ้วยใหญ่ๆ นี่เลย
เผ็ด
อืม
ไหนชิมสิ
ร้อนร้อน ผักกระเฉด
เขาไม่เอามาอีก
เต็มมือ
ไม่โฟกัสด้วยนะ
แล้วก็หก
นี่ เนื้อปลาแน่นเลย เดี๋ยวเราไปเอาผักกระเฉดก่อนนะ
อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้
เผ็ด
ว
เผ็ด ตำบักหุ่งแดงยิ่งครึ่ง
อ่ายังไม่ได้ชิมปลาลุงโน้ตเลย
อืม
ได้แต่กินผัก
อืม
ผักอะไรนะ
ผักกระแยง
ได้แต่กินผักกระแยง
เผ็ด